พระเจ้าเป็นครั้งแรกนะคะ ลูกลูกนกกระทาเกิดแล้ว อุ้ยกี่ตัวไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยก่อน คือแม่ยังตื่นเต้นอะเวกัสต้องตื่นเต้นมากๆแน่เลยว่า ไข่นกกระทาคลอดออกมาแล้ว ฟักออกมาแล้ว เวกัสเรียกว่าไข่ไดโนเสาร์นะคะ นี่ตัวที่สอง เหมือนจะเห็นสามตัวแอบไปไหนตัวนึงก็ไม่รู้ นี่ ยิ้มยิ้ม เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยตัวที่สองออกมาก่อน แอบอยู่ตรงนี้นี่เอง ฮัลโหล อันนี้ก็มีไข่เป็ดด้วยนะคะ พอดีเอามา รวมๆไว้ตรงนี้ก่อนเมื่อเช้าเครื่องนี้ค่ะ มันดับไปตอนหกโมงเช้ารีบไปทำงานก็เลยปิดไว้ก่อน ก็เลยเอามารวมกันที่ตู้นี้ ฮึบ มันไม่ยอม อุ๊ย มีไข่ที่กำลังจะเจาะนะคะ ขยับขยับเองได้ด้วย อืม ฟองนี้ฟองข้างล่างนี้ อุ๊ย กำลังจะออกมาแล้ว ไข่กำลังจะออกมาแล้ว อุ๊ย นี่นี่นี่ฟองนี้ฟองนี้ขยับเองได้กำลังจะออกมาแล้ว นี่ไง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย กำลังจะกระเทาะเปลือกออกมา หืม สวัสดีค่ะ จะบอกว่าเพิ่งกลับมาจากที่ทำงานแล้ว ทีนี้เมื่อเช้าอะค่ะ ตู้ ตู้เนี้ย ตู้เนี้ยเสีย ไฟมันเปิดไม่ติด ก็เลยย้ายไข่ทั้งหมดเนี่ยมาไว้ ย้ายไข่ทั้งหมดมาไว้ตู้นี้นะคะ อืม ก็เลย มันก็เลยจะอัดอัดรวมกัน อันเนี้ย ตู้เนี้ยสำหรับกลับไข่เอง ส่วนตัวเนี้ย มันกลับไข่แบบอัตโนมัติทุกสองชั่วโมงค่ะ เขาก็จะตั้งค่ามาให้ นี่คือความชื้น และนี่คืออุณหภูมินะคะ อันนี้ เดย์ฟักคือสี่วันจริงๆก็ประมาณห้าวันได้แหละ ห้าหกวันตั้งแต่ห้ามีนา อันนี้ อันนี้เป็นไข่เป็ดมันลายนะคะ ส่วนนี้เป็นไข่นกกระทา นกกระทาเผือก อันนี้เซตนี้นกกระทาเผือก ส่วนอันเนี้ย น่าจะธรรมดา ค่ะ ก็เมื่อเช้าอ่ะ ตอนย้ายไข่อ่ะ ได้ยินเสียงจิ๊บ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 ก็เลยคิดว่า เออ มันมีนก อยู่แน่เลย เปิดไป อ้าว ไม่มี มีแต่ไข่ ก็คือนกมันร้องอยู่ในไข่นั่นแหละค่ะ นี่เป็นการฟักครั้งแรก ก็คือนกกระทาออกมา ตอนแรกมันก็อยู่ข้างในนะคะ แล้วเราก็ย้ายมาอนุบาลในนี้ ในตู้ฟักไข่นี่แหละค่ะ เปิดให้หายใจหน่อย กลัวมันจะร้อนเกินไป นี่ไฟ อุณหภูมิตอนนี้ สามสิบสาม องศา นี่ เลือดออกมาสดๆร้อนๆเลย มีเมือกๆมันด้วยในไข่ ยังเดินไม่ค่อยได้เพราะว่า อ่า ตัวขนมันยังไม่แห้ง ส่วนไอ้สามตัวนี้น่าจะออกมาตั้งนานแล้ว ค่ะ โอเค นี่ แล้วนี่ก็เป็นเปลือกไข่ที่นกกระทา ลูกนกกระทากระเทาะออกมานะคะ โห เลือดยังอยู่เลยอ่ะ อืม โอ้ ออกมาทั้งหมดสี่ตัวสำหรับวันนี้นะคะ ออกตั้งแต่บ่ายสองแล้วแหละ น้องโทรมาบอก อืม มีเลือดอยู่ แบบเลย
ตึงตึง ตึงตึงตึง เซอร์ไพรส์ เฮ้ย ห้าตัวเพิ่งออกมาเลยเมื่อกี้ เป็นไง โอ้
นก
นิดดูสิ
ก็จับได้ไหม
ไม่ได้ครับ
วางไฟร้อน
โอ้อ้าว ไฟมันตัดไปแล้ว เพิ่งออกเมื่อกี้เลย จิ๊บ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  อ่ะเดี๋ยวแม่เปิดให้ดู
เดี๋ยวนี้ห้ามจับ
นี่ชอบปะ
แกล้งนกทำไม ขู่ใส่นกทำไม
เร็ว
โอ้ย
แกล้งนกกันทำไมครับ เดี๋ยวนกตกใจนะ
หืม นก
เนี่ย
อุ๊ยอุ๊ยนกมาที่นิ้วกัดด้วย
แปด
ห้าตัว
มานับกี่ตัว
สี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบ
ห้าตัวนับถึงสิบได้ไง ไอตัวที่สองมันเหยียดขาเหมือนตายเลยอะ แต่จริงๆมันนอนอยู่ นี่คือท่าหลับเหรอเนี่ย เหลืออีก แปดฟองยังไม่ ออกมาดูโลกนะคะ อะไรวิน ทำอะไรอ่ะ ดูนกเหรอ นก ออกมาแล้วตัวนี้ต้องช่วยปอกเปลือกไข่ เพราะว่ามันออกมาเองไม่ได้หรืออะไรก็ไม่รู้ สรุปว่า นกก็มีแค่เจ็ดตัวแหละจากสิบสาม ห้าสิบห้าสิบอีกนะเนี่ย อันนี้เอาอาหารมาให้กินแล้ว กินน้ำ วันที่สองแล้วนะคะ อันนี้เป็นเป็ด ไข่เป็ดเชื้อกากีแคมเบลนะคะสิบห้าฟองหัวจุก เราก็จะมา unbox กัน ว่า สภาพเป็นยังไงเพราะว่า กำลังจะออกมาจากไข่นะคะนี่คือเป็ด
ไข่ที่เหลืออยู่ในตู้ก็ไม่น่าจะฟักแล้วนะคะ เหลืออีกหลายฟองเลย ไว้มาอัปเดตอีกทีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย